สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ หลังจากฝนหยุดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็5 โมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน5 โมงแลงแล้วค่ะ ยายเพ็ญน่ะมาเบิ่งว่าไส้เดือนมันออกบ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะทุกคนตกแฮงเด้อค่ะ น้ำโหงเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยเบิ่งว่ามันสิมีไส้เดือนบ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งลูกยายเพ็ญนำมาค่ะทุกคน <laughs> โซดากับโกโก้เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะ ตั้งแต่ยายเพ็ญน่ะย่างมาแต่พู้นเนาะค่ะเนาะบ่ทันเห็นไส้เดือนจักโตเลยค่ะทุกคนเนี่ย หรือว่าฝนมันตกแฮงเกินไปหรือจั่งใดค่ะทุกคน ไส้เดือนหาย มึงค่ะบ่มีเลย นะ แต่ว่ายายเพ็ญน่ะสังเกตดินบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ จะเป็นดินที่ดำมากเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนเบิ่งค่ะ ดินดำมากเลยค่ะ เนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเนาะคือเป็น เขาเอิ้นเป็นขวย บ้านยายเพ็ญเอิ้นขวยเนาะค่ะเนาะขวยขี้กระเดียนค่ะทุกคนค่ะ เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ มีหน้าไส้เดือนบ้านยายเพ็ญหลายเนาะค่ะเนาะ อุ้ยยายเพ็ญหนาวเลยค่ะทุกคนนี่หนาว เสียงเป็นสั่นๆสะบั้นเลยเด้อค่ะทุกคน <laughs> หนาวเนาะค่ะเนาะ <laughs> อุตส่าห์ใส่เสื้อกันหนาวแล้วยังหนาวอยู่ค่ะทุกคน เนี่ยตกแฮงค่ะทุกคนค่ะน้ำโหงแบบนี้เลยค่ะ ตกตั้งแต่ยายเพ็ญน่ะหูเมียขึ้นเนาะค่ะเนาะ บ่มั่นใจว่าตีใดล่ะค่ะทุกคนนี่ล่ะค่ะก็เห็นฝนตกเลยล่ะค่ะมาหยุดช่วง บ่าย 3เนาะค่ะเนาะค่ะ เบิ่งค่ะทุกคนค่ะ บ่มีเลยไส้เดือน ไม่มีเลย เนี่ย มื้อเช้าน้องสาวยายเพ็ญก็ขายได้ตั้ง612 บาทเนาะค่ะเนาะ ได้34 กิโลค่ะทุกคนโลละ18 บาท เสียดายมากเลยฝนบ่น่ามาตกใส่เลยไส้เดือนกำลังออกดีๆอยู่ ทุกคน บ่มีเลย เงียบมิดซีรี โอ้ย ถ้าแม่นฝนบ่ตกเนาะก็สิได้อีกเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะ มื้อละ500-600อ้าว สองมื้อก็พันกว่าทุกคนเบิ่งอาทิตย์หนึ่งสิได้จักบาทเนาะค่ะเนาะในหลายบาทเด้ยายเพ็ญว่า แต่ว่า มามื้อนี้แล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากฝนตกแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่มีเลยค่ะทุกคน ก็สิเข้าไปหลบอยู่ใต้ดินหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลบอยู่ตามพื้นดินนี่แหละค่ะ ยายเพ็ญน่ะเพิ่งสังเกตดินบ้านยายเพ็ญคือกันแหละค่ะทุกคนว่ามันดินมันดำมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะดินดำแบบนี้เลยค่ะ ไม่น่าไส้เดือนถึงอยู่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ไม่มีเลย จากที่ มือมันเอาออกเนาะถ้าเฮาย่างมาอยู่ตามถนนเนี่ยค่ะโอ้หลายแล้วเลยค่ะทุกคนเนี่ย แค่ย่างตามถนนนี่ก็เก็บได้เป็นโล2โลแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้แม้แต่โตเดียวก็บ่เห็นให้เฮ็ดให้เห็นเนาะค่ะเนาะ นะบ่โผล่ขึ้นมาให้เห็นเลย ไม่มีเลย ชวดเลย มื้อนี้น้องสาวยายเพ็ญ ได้ยินเพิ่นว่าอันน่ะ ฝนหยุดแล้วสิมาว่าซั่นว่าสิมาเก็บว่าซั่น มันบ่มีไส้เดือนให้เก็บเลยเด้อบาดนี้ ไส้เดือนหลบฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ หนาวมากค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศก่อนหน้านี้ก็สิเข้าหน้าหนาวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะยิ่งมามีฝนมื้อนี้นะคะทุกคน หนาวเลย <laughs> ยายเพ็ญนี่ <laughs> สะบั้นเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้ <laughs> ขนาดใส่เสื้อกันหนาวเนาะค่ะเนาะไปแม่โซดาลูกไปไปหนาวบ่ ไป ไปลูกลบลบลบ เดี๋ยวแม่สิใส่เสื้อกันหนาวให้เอาบ่ มันหนาว ใส่เสื้อกันหนาวบ่ลูก โกโก้ ใส่เสื้อกันหนาวบ่ บ่มีเลยค่ะทุกคนมีแต่น้ำทุกคนเบิ่งค่ะถนนก็เป็นน้ำหมดเนาะค่ะเนาะน้ำโหงอีกค่ะ โอ้ยเสียดายขาดรายได้เลยมื้อนี้ ขาดรายได้เลย แทนที่สิได้ เงิน500 600อีกเนาะมื้อค่ะเนาะมื้อนี้ ไม่ได้เลย บ่ออกจากโตเลยทุกคนมิดซีรีเนาะ บ่มีเลยบ่โผล่ให้เห็นเลย บรรยากาศ บ้านยายเพ็ญมื้อนี้เด้อค่ะเด้อค่ะบรรยากาศท้องฟ้าก็สิเป็นแบบนี้แหละแต่ตื่นขึ้นเลยแหละค่ะทุกคน อู้นกอีหยังเนาะ กำลังสิกลับบ้านบ่ หากินอิ่มแล้วกลับบ้านเนาะ นกหยังล่ะ ไปแล้ว บรรยากาศท้องฟ้าเป็นแบบนี้เลยล่ะค่ะทุกคน ไม่มีเลย ชวดเลยมื้อนี้ เสียดาย เสียดายเลย สามียายเพ็ญเอาบนโรงพยาบาลเลยค่ะทุกคนมื้อนี้ <laughs> แล้วหนาวเนาะค่ะเนาะแล้วหนาวแห้งค่ะทุกคนสามียายเพ็ญ <laughs> บนโรงพยาบาลเลยค่ะ ฮะโกโก้ โซดา พ่อบนโรงพยาบาลเลยเนาะมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศยังบ่ทันได้มืดมากค่ะทุกคนแต่ว่าไฟมันจะติดเนาะค่ะเนาะค่ะไฟจะสว่างนะคะนะแค่ครึมๆไฟก็ติดแล้วค่ะทุกคนค่ะบ่รอให้มืดเนาะค่ะเนาะบ้านยายเพ็ญค่ะเนี่ยปกติน่ะไส้เดือนจะขึ้นมาตรงพื้นปูนแถวๆนี้ค่ะทุกคนค่ะจะขึ้นมาเต็มเลยเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้บ่มีมาจักโตเลยตั้งแต่ฝนตกเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็นึกว่าอ้าวฝนตกนี่มันสิออกบ้างเนาะแต่บ่ออกเลยค่ะทุกคนค่ะนะเนาะค่ะเนาะไม่มีเลยบ่มีเลยค่ะทุกคน <laughs> พาพี่พาน้องมาสำรวจไส้เดือนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ย่างอ้อมบ้านเลยค่ะทุกคน <laughs> สำรวจไส้เดือนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขาดรายได้ <laughs> ไส้เดือนบ่พอเลยโอ้น้ำจืดแฉะหมดเลยค่ะทุกคนจืดแฉะหมดเลยบ่มีเลยเนาะค่ะเนาะน้องสาวยายเพ็ญน่ะดีที่เพิ่นมาเก็บมื้อเช้าก่อนฝนสิตกเนาะค่ะเนาะทุกคนบ่มีเลยมีซีรีเลยเนาะค่ะเนาะไม่มีโผล่เลยปกติย่างมาจังซี่ก็สิเห็นแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะก็สิเห็นกาดขี้ดินอยู่เนาะค่ะเนาะนี่บ่มีเลยค่ะทุกคนลมวีวีลมวีวีเลยบัดนี้แห้วแห้วเลยขาดรายได้และน้องสาวยายเพ็ญช่วงนี้น้องสาวยายเพ็ญน่ะนักเรียนปิดเทอมเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้รับส่งเด็กนักเรียนล่ะค่ะทุกคนค่ะไม่มีเลยบ่มีเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญย่างสำรวจหมดแล้วนี่ยังบ่ได้เห็นโผล่จักโตอยู่เบิ่งว่ามื้ออื่นสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะมันจะออกบ่ ที่จริงแล้ว ลมๆหนาวๆแบบนี้มันออกเลยค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดเนาะค่ะเนาะ นะ ไม่มี นี่ยายเพ็ญก็มาทักทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อสิเข้า6 โมงแล้วค่ะทุกคนนี่ ไฟบ้านยายเพ็ญก็ติดสว่างแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วมื้อนี้คือ รายได้น้องสาวยายเพ็ญน่ะหาย <laughs> บ่มีไส้เดือนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไม่มีไส้เดือน What honey? You just come out. <laughs> You don't have shoes.
Huh?
Stay there, stay there.
What do you have?
<laughs> I don't know.
What do you have?
Your children really bad.
What do you have?
I don't know what you do. <laughs>
Soda Pilkey.
Soda Pukey. Oh.
Oh, we have plastic. We're not supposed to have it.
<laughs> Really? Soda Pukey.
Oh, I know where this come from. Man.
<laughs> เอิ้นชื่อลูกสาวใส่นามสกุลเจ้าของทุกคนเวอร์มากเลยสามียายเพ็ญ โซดาพิวคีว่าซั่นว่า <laughs> เอิ้นชื่อลูกแล้วก็ใส่ นามสกุลเจ้าของต่อดากไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> คักขนาด Really? You give your baby your surname?
Sure.
โอ้ย <laughs> คักแน่ <laughs> โซดาพิวขี่ว่าซั่นว่า <laughs>
So, have warm or not?
No, I
สวัสดีครับ Hello, everyone.
สวัสดีค่ะคุณทีม
How are you?
How are you คุณทีม Now?
Now.
Yeah, you just come out. <laughs> หนาวหนาว really หนาว
Actually,
No, I walk go over there door we door and I walk come here. I walk go over there, small house over there, check everywhere, no honey.
Yeah.
No warm honey. บอกเราเนาะคนเอาว่าย่างอ้อมบ้านอ้อม
Coco, tell me, what did you see?
ซองนี่บ่ เห็นมี
Tell me, what did you see? Hmm?
สิกระเดียนเลย Not see เลย honey.
No.
No.
Well, it's probably because from cold. They don't.
Yeah, but yesterday cold. They come out when get cold, yeah.
No, yesterday was not cold. Today was cold. <laughs>
Yeah, but like this แหละ เราบอกว่ามันหนาวเกินไปไส้เดือนบ่ออก <laughs> หนาวเกินไปไส้เดือนบ่ออกว่าซั่น บรรยากาศมืดแล้วค่ะทุกคน What time now honey?
10 minutes, 6 o'clock.
Oh, really?
Mm.
Yeah.
Just cloud upstairs.
Yeah.
And no sun all day.
Yeah. ไม่มีแดดทั้งวันแล้วว่ะฝนเพิ่งหยุดไปบางช่วงบ่าย 3เนาะพ่อเนาะเนาะ Rain just stop
Yeah.
3 o'clock afternoon.
Mm.
โซดาโกโก้อยู่อย่าเสียงดังลูก
And children stay inside all day because they don't want to go out, so now they want to play.
Yeah. <laughs> เราบอกว่าหมาอยู่บนบ้านหนาวหมดมื้อบ่มีเวลาเล่น ก็เลยมาเล่นอยู่ช่วงยามมื้อแลงว่าซั่นว่า <laughs> Yeah. <laughs> ลมวีวีเลยค่ะทุกคนค่ะ ที่จริงอะอากาศมันก็เย็นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะยิ่งมันมีฝนอีกโอ้ยหนักกว่าเก่าเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้หนาวเหน็บค่ะ หนาวเหน็บเลยค่ะ
Coco getting all of her big girl teeth now.
Yeah. หยุดลูกหยุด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 บ่เล่นบ่หยอกกันบ่เล่นบ่หยอกกัน Stop โอเค
Before somebody gets hurt. Before somebody gets hurt.
เออ
You play too much. Yes, you do. Yes, you do.
<laughs>
Have you got your
คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ย่างหาสำรวจเบิ่งไส้เดือนบ่มีค่ะทุกคนขาดรายได้เนาะ Yeah, sister cannot <laughs> get money tomorrow. <laughs> Yeah.
Yeah.
ปกติน้องสาวก็สิหาไว้มื้อนี้มื้ออื่นเช้าขายจังซี่นะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เลยแห้วเนาะค่ะเนาะค่ะบ่มีรายได้เข้าแล้วน้องสาวยายเพ็ญ <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ We have to say goodbye FC หันนี้เนาะ
Okay.
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ
So
ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Stay warm.
บ๊ายบายคุณทีม
<laughs> Bye bye.